สอง หนึ่ง เออ ข้างขวาเนาะพี่นก อีกแล้วเดี๋ยวยังเห็นเลยว่ามันเหลื่อมใช่ไหมครับ ดูเรื่องสะโพกนิดนึงพร้อมไหม ครับถอยหลังได้ไหมครับสาม สอง หนึ่ง โอเค พร้อมนะครับนับถอยหลังให้หน่อย สาม หนึ่ง สะเทือนนิดหน่อยนะครับเนาะเสียงดังหน่อยนะ เจ็บไหมครับไม่ โอเคเบาๆเนาะ ครั้งหนึ่งไปเลยนะดีครับ โอเคดีมาก ดูข้อเท้านิดนึงนะครับ ไม่เกร็งนะเบาๆเนาะหนึ่งสอง แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเก่งมากครับผมพลิกตัวนอนหงายได้ไหม โอเคอ่ะ เดี๋ยววัดเท้ากัน อุ้ยเท่ากันแล้วอะ เจ็บไหมเออโอเคเรียบร้อย